เฮ้ยทำอะไรอ่ะ พ่อแมม พ่อแมม พี่ใครอ่ะพี่วา พี่วินอยู่ไหนนะพี่วินอยู่ไหนนะ เห็นแต่พี่วาพี่วินอยู่ไหนวะ
มันมันไม่เอา
พี่วินอยู่ไหน
ผีเสื้อเจ้าไป เอาผีเสื้อไป
เฮ้ยพี่วินอยู่นี่เอง
เอาก่อน ขยับมัน
ฝุ่นมันจะเข้าจมูกไหมล่ะ
ก็จะมา
เข้าจมูกแมวเข้าจมูกคนมันคันได้ลูกมันแพ้อยู่นะมันอย่าไปใกล้มันได้มัน นั่นแล้วมันจะไอจะจามน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินเดิน
แมวกับผีเสื้อ มีใครเห็นผีเสื้อไหมเอ่ยตอนนี้ผีเสื้ออยู่ไหน เอ๊ะผีเสื้ออยู่อ้าอย่าทำเขาแรงอย่าทำเขาแรงลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเอาอะไรเขี่ยน้อง
<laughs> มันไม่อยากให้ไป
อ๋อมันอยากดู
เออ
แต่ก็ไม่ทำอะไรน้องใช่ไหม
อยาก สต็อปไว้ก่อนก็ได้นะ
มาถ่ายให้หน่อย
สต็อป